สาม สองหนึ่งไปบูย่ากันครับ
สองหนึ่ง
ไป
ไปมาแล้วครับโอ้โหแล้วหลายเครื่องบินนะท่านผู้ชมนะ
โอ้โห
โอ้โหต่ำเป็นกราฟหุ้นเลยตรงนี้นะครับผม้
โอ สุดจัดครับแล้วผมแล้วตรงนี้นะสำหรับตารางคะแนนล่าสุดเลยนะด้านขวาของท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ดูเอาไว้นะฮะและจำไว้เลยว่าตอนนี้คะแนนเราจะแตะร้อยแล้ว
ครับผม
อีกนิดเดียวนะครับผม
สามสิบหกแต้มที่ตามเราอยู่ถ้าเราพูดกันตามหลักความเป็นจริงเนี่ยหนึ่งแชมป์สิบสองแต้มแล้วเขาคิวโอ้โหเกือบยี่สิบอะ
ใช่
ซึ่งถามจริงๆว่ามันมีโอกาสไหมมันมีแต่มันจะทำได้จริงๆเหรอ
มี นั่นน่ะสิดูอย่างฟูโซตอนนี้ครับอันดับที่สามของตารางคะแนนรวมตอนนี้กำลังจะมาตัดกับ วี ไอ พี ซะแล้วครับ
อ่าแล้วผมเจอมาด้วยนะตรงนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ย
เอาไปก่อนทีมแรกเลยนะ
เขาต้องรีบทำครับผมเพราะว่าอันดับสองนี่เงินรางวัลนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันแล้วจาป้าโดนไปก่อนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับผมตรงนี้แล้ว
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนไม่เอานะอุตส่าห์เจอมาไว้นะตรงนี้นะ
ไม่มี ไม่มีอะไรจะเสีย
ให้ผมได้ดูศักดิ์สิทธิ์สักนิดหนึ่งขอขอสักเกมหนึ่งของซีรีส์นี้ก็ก็ยังดีครับท่านผู้ชมครับไหนๆก็ไหนๆแล้วงัดไปหนึ่งนะสำหรับตัวของไซอาร์ตตรงนี้ครับผมแล้วเก็บตัวของชาโดไปได้แล้วทาเล็กตรงนี้ครับเก็บตัวของแฟกไปได้ครับท่านผู้ชมครับผมแล้วซ้ำโป๊ะเขาให้หนึ่งทีแลกกันไปคนละหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
<laughs> เออ เรียบร้อย หลำหลำไปครับตรงนี้เก็บมานะสำหรับทาง วี พี ครับพยายามจะไล่มาแล้วฟูโซครับถ้าล้มตอนนี้นี่คืออันดับสามที่มีอยู่อาจจะเป๋ได้ครับ
ใช่ครับตรงนี้ครับโลโลครับเก็บอาร์เทมิสจากตัวของ เอช คิว ไปได้แล้วนินจาเก็บตัวของโนรุไปได้ครับจากตัวของฟรุโซนั่นเองครับเอาแล้วแล้วงัดกันอยู่ตรงนี้ไม่พัก วี ไอ พี บอกว่าผมก็อยากได้คะแนนเหมือนกันครับตรงนี้แล้วไปแล้วเรียบร้อย
เอ้ย
ของจริงนะบักต้านี่สำนักนี้นี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมเจอปุ๊บนี่
เจิมทีมไหน
ไม่เกินสิบสองตรงนี้นะครับผมเต็มสิบสองได้เอาไปสิบสองเลย
<laughs> ไปก่อนเลยทีมแรกอะไรกันครับเนี่ย
นะครับผมตรงนี้นะครับ
งงเลยฮะ
คุณเชื่อหรือยังว่าเนี่ยผมถึงไม่กล้าจับทีมไทยละ
เออเออ
ในวันนี้เนี่ยไม่กล้าแตะเลยนะครับผมต่อให้คิดว่าจะได้แชมป์ก็เถอะเพื่อล้างอาถรรพ์ตัวเองแต่สุดท้ายก็ยังไม่กล้าแตะอยู่ดี
นั่นแหละฮะ ใช่โอ้ยอันดับสามของตารางครับไปแล้วหนึ่งครับผมคู่ปรับที่จะมาฉุดรั้งฟินิกซ์ฟอร์สตอนนี้เหลือทีมลาวส์ทีมเดียวครับ
อ้าวเลยนะท่านผู้ชมอ่ะผมมองว่า ที่โกงไงนะเปลี่ยน
ครับ
เอาเป็นเล้าอีกหนึ่งทีมอ่ะ
เย้ย
อ่ะเมื่อกี้เนี่ยฟูโซ่ไปแล้วเล้าอีกหนึ่งทีมผมอยากจะรู้ที่ผมนี่แบบ แท่งทองขนาดไหนศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าตรงนี้ผมนะ
โอ้โห
อ่ะมาดูกันตรงนี้ครับผมถ้าทีมงานฟังภาษาไทยออกนะครับตัดไปทีมเล้าให้ผม
<laughs> ระวังจะเป็นแบบไอ้นี่แบบผลผลมันกลับกันหรือเปล่า
โอ้ผม ผมกลัวมันจะไปสิบไปสิบเอ็ดอีกทีมหนึ่งอะดิประเด็นเลยแล้วเนี่ยโนด้าปุ๊บพูดไม่ทันขาดคำที่ไปละครึ่งหลอดนะท่านผู้ชมนะ
กำลังจะโดนเลยนะ
นี่แค่สะกิดนะครับผมยังไม่ทันได้ทักเต็มรูปแบบนะครับผมเกือบทั้งตี้แล้วแล้วขยับเข้ามาตรงนี้มี แอล จี ดี เอส ด้วยครับอยู่ใกล้ๆไม่ได้ไกลมากครับท่านผู้ชม
อยู่ในระยะที่ห่างห่าง
โอ้โห
ดูตรงนี้ครับ
ครับผม
สถานการณ์ครับผมสามทีมนะ
ทีมงาน ทีมงานหลังบ้านบอกว่าอ่าช่วยเจิม เอช คิว ให้อีกทีมหนึ่งอ่ะ
อ่ะไปไปไปให้คิว
อ่ะ เอาไปให้หมดตรงนี้นะครับผม
อ่า
อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยโยนมาให้ผมนะตรงนี้นะครับผม
<laughs>
อ่า
โยนยับยับไป
ตอนนี้เนี่ยบราซิลเกียรติผมไปแล้วหนึ่งอ่ะ เอช คิว อีกนะ
ครับ
อ่าโหคอนประเทศตรงนี้ ท่านผู้ชมนะครับผมไซเรนไปด้วยอีกหนึ่ง
เออ อ่ะไปกันให้หมด
อ่ะไปทั้งภูมิภาคตรงนี้นะ
อ่ะทุกทีมไปแล้วตรงนี้เราชาร์จครับเจอฮะ
ครับผม เอาแล้วเดี๋ยวรอดูว่าเราเนี่ย จะเป็นยังไงโอ้โหแค่พูดยังขำเลยตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ
เฮ้ยเอาจริงปะเนี่ยแล้ว แอล จี ดี เอส จะเอาสักหน่อยไหม
และคาอูนเข้ามาแล้วแล้วเพื่อนๆกำลังจะบีบเข้ามารอดูคำว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะตรงนี้ครับผมแล้ววิวจ่อแล้วนะตรงนี้วิวจ่อแล้วแล้ววิวได้ไปก่อนตรงนี้โลโลเอาแล้วครับผมใจชื้นขึ้นมานิดนึงแล้วล่วงเข้าไปก่อนอีกหนึ่งทีแล้วเข้ามาเคาะก่อนแล้วนี่ครับเวกเตอร์อาคิมโบของจริงนะตรงนี้ครับผมของดีย่านนี้ครับผมบอกเลยว่าใครไม่ใช้ที่พลาดจัดๆนะครับผม
อือหือ เฮ้ย โอ้โหหลายทีถูกใจสิ่งนี้เรางัดมา
โอ้แล้วลูดเข้ามาอีกทีวิวจัดไปเรียบร้อยคนเดียวเก็บทั้งตีหรือเปล่าแล้วเก็บไปสามแล้วคาอูนเข้ามาหายใจได้เฮือกหนึ่งครับตรงนี้
ไอ้
ครับผม
สี่คิวตรงนี้รอดไปนะสำหรับคุณต้านะบอกแล้วว่าอาถรรพ์มาตรงข้ามนะผมกลัวเขาจะได้บูย่าเกมนี้นะคุณนะ <laughs> แทงท้ำแทงซ้อนนะตรงนี้นะ
มาไม่แน่เหมือนกันตรงนี้นะครับผม
เออ <laughs> หวั่นๆแล้วเนี่ยหวั่นๆแล้วเนี่ย
เขาให้เจิมทีละทีมไอ้นี่ล่อไปสี่แล้วผม
เออเดี๋ยวของไม่ขลังนะแย่เลยนะ
นะครับผม โอ้โหและนี่ครับฟินิกฟอร์สครับ
ไอ้ยา
มาแล้วค่อยๆมาค่อยๆไปจำหน้าพวกเขาไว้ดีๆนะครับผมเพราะพวกเขากำลังจะเป็นแชมป์ World Series ตรงนี้นะ
ไอ้มาแบบจัดๆเลยตรงนี้
นะครับผมพูดเอาไว้ตรงนี้เลยนะแล้วค่อนข้างมั่นใจด้วยท่านผู้ชมนะครับผม
รอดู <laughs> รอชมเลยนะตรงนี้เขาดาวเอานับถอยหลังขอแค่ไม่โดนเก็บเป็นทีมแรกแล้ววงก็เข้าข้างเขาเหมือนกับเกมที่เกมที่สามเลย
อ่าคล้ายๆเดิมคล้ายๆเดิมแต่เกมนี้เนี่ยออกซ้ายเยอะหน่อยออกบริเวณ
ใช่
Marble Work เยอะหน่อยเมื่ออ่าเกมก่อนหน้านี้เนี่ยเกมที่สองเนี่ย ยังมีออกขวาเยอะนิดนึงแล้วนี่ครับคาร์ลอสได้ตัวของคาอูแล้วคูนอสได้ตัวของคาร์ลอสกลับคืนมาครับเทกันไปตรงนี้ครับคนละหนึ่งน็อกดาวน์ครับท่านผู้ชม บีบต่อเข้ามาหรือเปล่าครับใกล้ๆตัวของกิ๊กแฟมก็มีตัวของ เอฟ อาร์ ครับเฟิร์สไรเดอร์ตรงนี้ครับ
หามุมเหลี่ยมมาครับทำเลดีมากครับสำหรับทางเราครับผมคุมมาได้ดีกับโซนนี้ครับแล้วก็ทางเอสเองพยายามจะเล่นนะแต่ว่าไม่มีที่ให้เล่นแล้วครับต้องถอยอย่างเดียวครับเพราะว่าโดนทางเราดันมาสองครับ
แล้วระเบิดย้อยๆเข้ามาปุ๊บเกี่ยวใครสักคนไหม โชคยังดี
ผิดเหลี่ยมไปนิดเดียว
หลบหลังกำแพงทันพอดีครับแล้วนี่ครับเขาเห็นแล้วครับผมว่าด้านหน้ามีแล้วต้องการคะแนนครับตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ปลุกใจตัวของลาวส์ได้เนี่ยน่าจะเป็นการที่ตัวของฟูโซ่เนี่ย
ครับ
ไปไว นะครับผม
อ่านี่ครับ
และเคาะเข้ามาหนึ่งทีโชยุบอกเอาแล้วตรงนี้เจอปลาดิบแล้วท่านผู้ชมนะกำลังจะจิ้มแล้วตรงนี้นะครับผม โอ้ เอฟ อาร์ ครับยิงไม่พักครับตรงนี้ครับเหลือสี่ด้วยครับ ผมบักครับพันยากลับมาก่อนแต่ไม่ไหวครับบีโองัดเข้ามาหนึ่งทีแล้วซ้ำเลยครับอมบักไม่ต้องเล่นครับในเกมสุดท้ายตรงนี้ครับและบุกเข้ามาแล้วกิ๊กแฟมครับข้างๆก็โดนช้อนเหมือนกันแล้วคุณน็อตตอนนี้ครับได้โดนทิกกี้ไปก่อนครับท่านผู้ชมและแอมซาวซ่าครับบุกเข้ามาดาร์กตรงนี้ได้โชยุกลับคืนไปด้วยครับเฮดช็อตเข้ามาหนึ่งทีครับเอาแล้วแต่เหมือนจะยังซ้ำไม่ได้หรือเปล่าแล้วซ้ำมาครับจากเบิร์ดเดอะสกายครับ
ดูเลิกลักกันสุดๆครับ เอฟ อาร์ ตอนนี้ครับ
ออกมาด้านข้างแล้วโดนตัดไปครับแล้วตรงนี้ครับผม
เฮ้ยเหลือแลมโบ้
โอ้โหพี่แจ็คเราไปแล้วหนึ่งนะท่านผู้ชมแล้วเก็บแลมโบ้ไปได้ครับ อ้าวแล้วครับอยู่ๆมาก็หงายแลมโบ้ไปเฉยครับตรงนี้ฟินิกฟอร์สงงๆครับหกเหลือสามแล้วเหรอเนี่ย
เอาละครับดูเหมือนอาหรับละองลงหรือเปล่าตรงนี้ไม่มีอะไรจะเสียครับ
โอ้โหอาหรับตอนนี้ตื่นแล้วครับตรงนี้ท่านผู้ชม
โอ้ปลุกแล้วครับปลุกมาตรงนี้อุ้ยแล้วตัดมาครับคาอูโดนตัดมาเหมือนกัน
ไปแล้วครับคุณเซเว่นโดน headshot เข้ามาหนึ่งทีครับจะเข้ามาเล่นแล้วเขาซ้ำก่อนแล้วซ้ำนานเกินไปแล้วระเบิดย้อยๆเข้ามาอย่างนี้เรียบร้อยวิวซ้ำออกจากเกมไปครับไม่ต้องเล่นครับตรงนี้
โอ้ลุ้นจริงๆครับช็อตนี้ครับแล้วตอนนี้ทีม Phoenix Force เสียไปก่อนหนึ่งคนครับทุกคนนะไม่รู้ว่าจะอยู่รอดได้หรือเปล่าขอแค่ติดหนึ่งในสามครับแล้วก็คะแนน kill สักสี่แต้มเอาแบบสบายๆแตะร้อยไปครับขอแค่ไม่จบก่อนก็พอแล้วฮะตอนนี้หวังแชมป์ได้สบายๆครับในขณะเดียวกันครับตรง campsite ครับสามทีมครับ Bird the Sky และสำหรับ Geek Fam รวมถึง เอฟ อาร์ ครับสามทีมกำลังจะตะลุมบอลกันตรงข้างหน้า
นี่จะกลายเป็น ห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยคุณจะไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้แน่นอนจังหวะเข้ามานัวขนาดนี้โจ๊กเกอร์ได้เข้าไปก่อนหนึ่งครับแล้วชินได้ตัวของไอแอมซาซ่าไปด้วยครับ
โอ้แล้วตัดมาตรงนี้ครับแล้วชินน็อกดาวน์มาครับดาโก้เหลือคนเดียวค้ำไว้กับทาง First Rider และค้ำไม่ไหวครับผม โดนทางด้านของบิโอเข้ามาปิดไปเรียบร้อยจบอันดับสิบครับกิกแฟนตามหลังมาประกบติดๆและนี่ครับพยายามจะยิงเช็คเหมือนกันครับแล้วเหลือสามคนนะลูกซองคนละกระบอกเข้าไปเล่นที่แคบสักหน่อย ตัดมาครับตัดมาตัดไปไล่มาติดติดเอ็กแซกครับแนวหน้าตัดขึ้นมาติดไอวอลครับอาจจะบุกกันช้าสักหน่อยครับแล้วโคนอนครับไปตัดกับเอสมาเหมือนกันครับ
โอ้โหได้ไปอีกหนึ่งครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับกิ๊กแฟมครับระหว่างที่รออยู่ตรงนี้ บี ที เอส หงายไปก่อนหนึ่งตีแล้วมาช่วยตรงนี้ครับผมมาช่วยเขาเอาออกจากเกมครับท่านผู้ชม
โอ้ไล่มาดีครับแล้วเก็บไปเป็น double kill ครับบีเบิร์ดเดอะสกายเข้ามาต่อครับบีโอตรงนี้ปาระเบิดมาเช็คครับพยายามจะหาเล่นครับแล้วตรงนี้ไซเลนไปตัดอีกโลกด้านหนึ่งครับกับทางของ วี พี Sport
โอ้สกายตัดไปหนึ่งได้มาหนึ่งแต้มตรงนี้ครับ บี โอ ครับรอรับอยู่ครับแล้ววงบีบเข้ามาตรงนี้ครับพวกเขาสองคนสองตี้ตรงนี้โดนวงทั้งหมดครับ
โอ้ไปครับไล่มา เล่นกันนอกวงกดดันกันยาวๆครับแล้วติดมาไอวอลอ่ะลงมาครับเจอดักตรงนี้แล้วโอ้ซอกแคบครับลูกซองอัดหน้าไปและกิ๊กแฟมเหลือคนเดียวครับ และนี่คือครั้งแรกที่ผมได้เห็นกับการบวกปะทะดีๆจากกิ๊กแฟมมาเลเซีย
เอาแล้วตรงนี้ท่านผู้ชมครับผมหงายไปหนึ่งหงายไปสองรอจะซ้ำอยู่ครับแล้วซ้ำเอาคะแนนก่อนครับ
โอ้โหเบิร์ดเดอร์สกายครับไม่รู้ว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าตรงนี้นะครับ <laughs> กับตอนซ้อม
โอ้โห
แหม
ท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับ
เฮ้ยแต่ห้าคิวนะคุณนะถือว่าได้มาก็เยอะอยู่เหมือนกันถ้าตัดตรงนี้มันหกคิวครับ
สงครามสร้างบาดแผลให้กับทุกทีมตรงนี้
ใช่นะฮะ
โอ้โหไม่เจ็บก็ปวดแล้วครับตรงนี้ครับผมบอกเลยนะสำหรับตัวของ
เออ
บี ที เอส ครับต่อให้เป็นใครรอดออกไปเนี่ย ก็ดูไม่คุ้มอยู่ดีครับ
ใช่นะฮะติดอันดับยากด้วยครับผมแต่ว่านี่คือวงแรกนะอย่างน้อยเขาต้องตัดกันหนึ่งหนึ่งกันไปก่อน อยากไปดูมุมอื่นบ้างนะตอนนี้นี่ก็ว่าเราไม่ได้จับภาพเองนะผมอยากดูลาสกับเอสมากเลย
ตอนนี้เนี่ยคือ เอส เนี่ยไปแล้ว
ครับ
ไปแล้วนะไปแล้วหนึ่งตี้เต็มๆเลยตรงนี้
อ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไซเลนครับขยับแล้วครับมาดูตรงฟิลิปฟอสกันบ้างครับสามคน แต่ว่าเป็นการเล่นที่แบบขยับยากมากครับเพราะจำนวนคนที่เหลือน้อยกว่ารวมถึงพื้นที่ กระจัดกระจายกันขนาดนี้ไซเลน move มาเป็นสี่คนครับขยับตามมาเรื่อยๆครับจะบีบพื้นที่ให้แคบลงและเดอะครูซคือคนเดียวที่ยืนอยู่ท่ามกลางสองทีม
ก็เล่นเอาชัวร์นะสำหรับเกมนี้ครับ Phoenix Force เขาอาจจะหวังถึง Booyah เพื่อปิดแบบสวยๆในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ได้นะ
ใช่ครับแล้ววงขึ้นซ้ายบนรัวๆเลยครับในขณะเดียวกัน Phoenix Force ก็ยังคงอยู่ center ครับอยู่กลางวงครับผม
เอาแล้วครับไม่แน่เหมือนกันครับ
อิ่มๆเลยนะ
วี ไอ พี มาสี่ kill แล้วนะด้านหน้ามีไซเลนครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ยเนี่ยรอดูเลยครับผมแล้วกิ๊กแฟมตรงนี้หนีจากศึกใหญ่ที่เพิ่งสูญเสียมาครับและตรงนี้ลาวส์ก็ยังคงเดินกันต่อแต่ตรงนี้น่าดูกว่าเพราะว่า Phoenix Force เองอยู่แบบ คนน้อยกว่ายังไม่พอนะคุณต้ายังเจอสองทีมที่ค่อยๆดันที่ทำให้พื้นที่ของ
ครับ
Phoenix Force เนี่ยเหลือน้อยลงไปทุกทีครับ
ค่อยๆบีบพื้นที่เข้ามาให้ Phoenix Force เล่นยากนะครับผมแล้วก็กระจายกันได้ค่อนข้างดีครับเขาก็หลบพื้นที่หลบอะไรมาได้ครับเลี่ยงการปะทะกันไปครับ Phoenix Force ครับ
ไปครับ
แล้วเคาะมาหนึ่ง สองปุ๊บอืมมันติดโคโน่ครับระเบิดมันยังไม่ลงแหล่งอีกสักลูกไปตรงนี้และรู้แล้วครับว่าเขาจะปามาถอยก่อนครับสำหรับตัวของ วี ไอ พี ครับไม่เลือกที่จะเสี่ยงครับ ไซเลนครับ ตอนนี้ควักระเบิดเข้ามากำลังจะหย่อนอยู่ครับผมแต่ไซเลนได้เปรียบนะจำนวนผู้เล่นเยอะกว่าเยอะเลยครับ
หาดูเลยครับตรงนี้พื้นที่ดูจำกัดนะแต่ว่าเด็กหลงก็ กำลังจะคว้าโอกาสในการขโมยคิวตรงนี้ครับเพื่อที่จะตัดหน้าไซเลนครับขอแต้มเล็กๆน้อยๆครับเพื่อแตะสักร้อยขึ้นไป การันตีไปครับ
สุดท้ายนี่ผมก็ยังคงรู้สึกว่าชื่อเขาอ่านยากจริงนะ
ครับผมไปเปิด Google มาก็อ่านแบบเป็นสำเนียงรัสเซียไงแล้วแบบผมก็ไม่รู้จะอ่านยังไงให้ถูก
ดีซามาโล
ดีซมาโด
ดีซามาโล
ทรานสเลทบอกซิริบอกเดอมาโซผมงงเลย
ครับผม ดาอะไรนะ
ดารามาโซผมงงเลย
ดารามาโซนะตรงนี้
ผมงงเลยครับถามซิริหน่อยว่าซิริตอบมานะ
นะครับผม เหมือนให้ฝรั่งออกคำว่าออกเสียงคำว่างงเนี่ยยากนะ
ครับ
งองูงองูเนี่ย
ใช่เพราะฝรั่งไม่มีงองู accent ตรงนี้ครับแล้วเนี่ยตัดมาได้แล้วครับผม วี พี โดนเปิดเจ็ดสิบเก้ามาแล้วเหลือคนเดียวครับ
ฮะเดซามาโลแล้วตรงนี้นะครับผมได้ไปก่อนแล้วเดซามาโลตรงนี้นะครับซ้ำออกไปแล้ว
จาก ครับ
double kill จากเขาครับผม
โอ้โหคนนี้พยายามจริงนะสำเนียงรัสเซียนะ
พยายามอยู่พยายามอยู่เผื่อสักวันหนึ่งได้ไปที่นู่นนะครับผม
เออดีดีดี นั่นแหละ ไปครับปีฟอสตัดมา ยู เอ วี ครับยังคงตึงกันอยู่ครับกับทางไซเลน และให้คิวยังคงอยู่บ้านเดิมครับเปรียบเหมือนเกมที่สามไม่มีผิดเลยครับ
แทบแทบจะเหมือนเดิมเลยนะอยู่แค่ว่าวงอ่ะมันไม่ใช่เหมือนเดิมแค่นั้นเองครับ
ใช่นะครับ
แต่พื้นที่วิธีการเล่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมครับ
นั่นแหละบอกเลยว่าเหมือนกับใจคนนี่แหละครับใจคนเรามันไม่เหมือนเดิมต้องหาคนมาเติมอยู่ข้างใจ
ครับผมและ Exact ตรงนี้ครับระหว่างที่กำลังฟังคำคมไปก็เรียบร้อยหงายคาอูนรอไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ
นั่นแหละโอ้โหเล่นคำคมเสร็จเขายิงเลยนะเขาใส่เขารำคาญผมนะ
ครับผมตรงนี้นะครับ
โอ้
เอานะท่านผู้ชมนะตัดพอก็มาตรงนี้อ้าวแล้วเคาะมาอีโวบอกว่าวันนี้เนี่ยผลงานไม่ดีทั้งวันนะขอสักหนึ่งแชมป์อ่ะ จารึกเอาไว้หน่อยก็ดีนะ
อ่าใช่
เพื่อแบบเอ้ยอย่างน้อยได้มาสักบูย่าหนึ่งก็ยังดีแล้วอาจจะทำให้อันดับเขาเนี่ยขยับขึ้นมาเยอะด้วยเหมือนกันแล้วกิ๊กแฟมตรงนี้ไปแล้วครับคุณนอสครับ โอ้โห ทีมเราส์ครับ แกตัดไม่พักครับท่านผู้ชมครับแล้วดูวงที่เกิดขึ้นมาครับฆ่าไปทั้งหมดสองก่อนตรงนี้ลังเลเหลือเกินแล้วแซมสิบสามได้ตัวของคุณน้อยไปก่อนและเอาออกไปอีกหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
เอาละครับแล้วเราเหลือคนเดียวครับอันดับสามของตารางคะแนนรวมครับถ้าเกิดว่าตัดเราไปได้หนึ่งทีมคือทีมไทยสบายแล้วครับ
และ เอชคิวที่อยู่ด้านล่างครับท่านผู้ชมครับ
ไม่มีใครมาดึงฮะ
อี โว ครับสตรีทมาแล้วเพื่อนถนนตรงนี้นะครับผมและ บี ที เอส ไปแล้วครับตัวแซมสิบสามปิดไปและสตรีทตรงนี้ได้ตัวของ นีโอ มาแล้วซ้ำไปก่อนเลยครับได้มาอีกหนึ่งคิวครับและฟินิกฟอร์สเดอะคูดครับฟังกี้เอ็มครับมาหนึ่งคิวแล้วครับผม
โอ้โห ขยับมาเร็วจัดเลยครับผมเข้ามาสู่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่แดนชลบะเมื่อคราวก่อนก็เล่นบ้านนี้เลยครับแล้วก็ขยับออกไปบนด้านขวาเล็กๆนะแล้วก็ตัดมาแต่คราวนี้มีไซเรนมาเป็นตัวอุปสรรคครับผม
อ้าวแล้วตรงนี้อีโวกำลังขยับเข้ามาเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ พยายามที่จะหนีตัวของ เอช คิว อยู่เนาะไม่ไปวิ่งลายเดียวกันนั่นเองครับ หาพื้นที่ที่จะกดฝั่งเขาได้นั่นเองครับ
โอ้ยผมกลัวเด็กลงมากเลยครับว่าจะน็อกดาวน์ก่อนหรือเปล่าครับเพราะว่าพื้นที่เขาค่อนข้างอับมากครับแล้วจะยิงสวนหรือเปล่า
โอ้
support มาโอ้นั่นไงครับ
เอาแล้วท่านผู้ชมปุ๊บไม่ตากแดดตรงนี้เรียบร้อยอับๆกันไปตรงนี้แล้วสามคิวมาแล้วท่านผู้ชมครับแล้ว trade กันไปได้ตรงนี้นะสำหรับตัวโจ้นะ แต่ได้แค่น็อกดาวน์เท่านั้นครับยังมากกว่านี้ไม่ได้ครับเขากาง ice wall ขึ้นมาแล้วชุบทันพอดีครับท่านผู้ชม
เฮ้ยได้
แล้วงานเข้าไปก่อนหนึ่งทีสำหรับตัวของเดอะคูดครับผมได้มาแล้วหนึ่งนะเดอะซัมมาโลนะตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ
สุดจัดครับผมยังดีครับได้มาจากโค้ชครับผมค้ำมา แต่ไหลๆมาเรื่อยๆครับแต่ก็ยังดีนะเรา
โอ้ เดอะคูดเอ้ย
เฮ้ย ได้จริงหรือเปล่า
ไม่เล่นจัดนะท่านผู้ชมนะตรงนี้
อุ้ยผมนี่ลุ้นจริงเลยคุณว่าทีมไทยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโดนก่อนหนึ่งในห้านะขอเป็นหนึ่งในสามนะชัวร์ๆนะ
โอ้โห อ่าครับผมผมว่าตอนนี้ก็น่าจะชัวร์อยู่นะ
อ่า
เอาละครับเราลุ้นกันไปครับขอให้ได้คะแนนเยอะๆที่สุดอะเพื่อจารึกเอาไว้ตรงนี้
เออ
นะครับผม
ผมนี่ลุ้นจริงนะครับอู้แล้ววงเข้าเราครับทุกคนครับผมเราอยู่กลางวงครับ
แต่เหลือสองนะตรงนี้ครับไม่แน่เหมือนกันครับเพราะว่าขอบขอบเนี่ยผมว่าตัวของเราส์เนี่ยแล้วก็ ตัวของไซเลนเนี่ยต้องตัดกันแล้วฝั่งนี้ก็ต้องตัดกันเองด้วยเหมือนกันครับแล้วข้ามมาไม่ได้ด้วยครับ
ใช่ใช่ต่อให้ข้ามมาเราก็ดังดักยิงได้ครับ
เอาแล้ว ใช่ครับ
สบายครับเอาละครับเชียร์ไทยใส่เต็มตอนนี้โค้งสุดท้ายครับ
อาจจะได้คว้าบูย่าในเกมสุดท้ายเพื่อเป็นของขวัญนะตรงนี้
ครับ
แล้วก็โชว์ไปสักสี่บูย่าตรงนี้แล้วระเบิดย้อยๆเข้ามาไทสันบอกว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยจะไม่รอดแล้วนะเพื่อนนะแล้วมีคนบีบเข้ามาเพิ่มเติมด้วยครับผมและเฮชิวไปแล้วครับตรงนี้เหมือนพยายามที่จะมาเอา
อ่ะเรียบร้อย
option ต่างๆให้ได้เยอะที่สุดครับแล้วอีโวครับต้องน่าจะต้องข้ามฝั่งนะตรงนี้ท่านผู้ชม
โอ้แล้วคือข้ามยังมีพื้นที่เล่นนะครับสิบห้าวินาทีที่ EVOS ดี วาย จะต้องเข้ามา ลาสเองเหลือวิวคนเดียวครับที่พยายามจะเข้าวงครับผม
เอาแล้วบีบเข้ามาเรื่อยๆครับพยายามขยับเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมแล้วอีโวตตัดสินใจข้ามสะพานหรือเปล่าตรงนี้
ใช่ครับคงต้องเป็นแบบนั้นครับเพราะว่าถ้าข้ามน้ำคือเจอฟินิกฟอสยิงฟรีแน่นอนครับรวมถึงตอนนี้ไซเลนครับยังคงกดดันครับศึกจิตวิทยาครับว่าจะเข้าวงยังไงดี
แกไปสะพานหนึ่งแล้วใต้สะพานแล้วลาวส์เรียบร้อยครับ eliminate ไปจบอันดับสี่ไปครับเหลือสามทีมเท่านั้นครับอีโวไซเลนครับแล้วเหมือนไซเลนจะมาช่วยตัดอีโวก่อนสตรีทโดนเข้าไปค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเหลือเกินครับตรงนี้ครับและฮึบเอาไว้อยู่ฮึบเอาไว้ไอ้วอลแข็งพอหรือเปล่าแข็งพอหรือเปล่าแล้วตรงนี้สตรีทบอกวงก็มาด้วยตรงนี้โหเล่นยากเหลือเกินท่านผู้ชมและค่อยๆขยับเข้ามาครับอีโวครับแซมสิบสามกับตัวของอาบุนี่เข้ามาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วโดนหงายเข้ามาหนึ่งหงายเข้าไปสองตรงนี้นะตัวของไซเลนครับ
เฮ้ย
double knock ครับผมแล้วซ้ำมาโดยสกายครับ
เขาตัดกันเองแล้วครับทุกคนครับรอชัยชนะครับผมวงสุดท้ายอยู่ที่พวกเราอีกแล้วครับผม
เอาแล้ว
เอาแล้วหยุดไม่อยู่จริงๆครับเขาตัดกันเองนอกวงครับ
อ่าแล้วดีๆตรงนี้ครับไปตัดตัวของสตรีทมาได้อีกหนึ่งครับอีโวอ่าตัวของฟินิกฟอร์สครับก็รอจังหวะในการที่จะตัดไซเลนด้วยเหมือนกันครับไม่ให้เขาเข้าวงมาได้นั่นเองครับ
นับ
ทำให้เขาเล่นยากที่สุดตรงนี้ครับไซเลนตัดอีโวครับแล้วฟินิกฟอร์สไปตัดไซเลนครับ
ใช่ครับผมนับถอยหลังครับทุกคนครับผมจำนวนคนดูตอนนี้บอกเลยว่าทะลุไปแล้วก็จริงครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือชูถ้วยแล้วครับผม
เอาแล้วโจนะหงายดีๆมาครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคูช่วยยิงด้วยครับสแปมมาเรื่อยๆครับแล้ววงกำลังจะบีบในอีกห้าวิตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับผมเหลือสองก็จริงครับแต่ยังมีโอกาสในการที่จะคว้าบูย่าในเกมสุดท้ายนี้ไปครับ
ใช่ครับผมรอครับจับตาดูดีสุดท้ายแล้ววงบีบพวกเขาออกมาครับแล้วเดอะคูต้องยิงครับยิงกดไปสบายๆกดไปครับแล้วพื้นที่อับแบบนั้นครับไล่มายิงต่อเนื่องครับรอเลยครับวงไล่มาชัยชนะก็ตามมาติดๆอีกนิดเดียวเท่านั้นครับเราจะชนะแล้วครับผม
เอาแล้วแล้ววงเข้ามาอย่างนี้ครับแล้วเจ็บกันทุกคนครับและดักมุมเล่นอยู่ตรงนี้โจ้ครับโจ้นะตรงนี้ครับแล้วเป็นเดอะคูดครับ
เดอะครูซ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้าเข้ามาเฉยเลยครับแล้วสกายไปเก็บตัวของอีโวมาได้ครับแล้วสุดท้ายตรงนี้ครับเข้ามาทีละหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ด
เฮ้ย สุดยอด
และเรียบร้อยครับฟินิกฟอยครับผมฝังเลยครับตรงนี้ใช้คำว่าฝังแล้วกอดอกเลยครับ
เรียบร้อย เอาแล้วครับ
โชว์ความยิ่งใหญ่ตรงนี้ไปครับว่าไทยแลนด์โนหนึ่งฟรีไฟครับ
มาแล้วครับผมชัยชนะในครั้งนี้ครับ ฟินิกฟอร์สครับผม
เอาเลยครับผมคุณทีน่าครับขอคำคมก่อนตอนนี้
ก่อนชูถ้วยนะครับผมคำคมตรงนี้ครับชูถ้วยเหมือนชูใจชูให้สุดใจเพราะเราเชียร์ไทยใส่เต็ม
ครับ โอ้โหสุดยอดครับผมปิดสวยมากตรงนี้นะครับผม